หอยมุกกระป๋องซุ่มนี่
ถ้ามันเป็นมุกจริงเม็ดละเท่าไหร่
เม็ดเป็นแสนเป็นล้าน
แล้วนี่ของเองเท่าไหร่
สองสอง
สองอะไรสองหมื่น
สองล้อสองล้อ
เอาเตี๋ยวมึงมาใส่สองร้อย
พ่อหยิบมันออกไปไหนอะพ่อ เออ มันหายไปพักหนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย มึงขับมอเตอร์ไซค์ภาษาเลยวะ
ผมได้ผมได้ของล้ำค่าในราคาประหยัดมาพ่อ
อะไรอะ
ตัวตัวตัวสวัสดีด้วยกันก่อนสวัสดีด้วยกันก่อน
มันคืออะไรตื่นเต้นมาจากไหนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับครับสู่
สสสวัสดีครับ
<laughs> อะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ฮ่า
BO YOSHI Channel นะคะพี่ยิ้มเขาได้อะไรมาไปดูกันเลย
อ่านี่นี่นี่ตอนนี้ทองบาทเท่าไหร่ห้าหมื่น
อ่ะ
ห้าหมื่นกว่า
ยังไง
อย่าไปเล่นมันตอนนี้ทองแพงเรามาเล่นไข่มุกดีกว่าเดี๋ยวนี้ไข่มุกอันดามันไม่ต้องไปไม่ต้องหาด้วยความบันเจิดไข่มุกอัดกระป๋องเดี๋ยวนี้เธอ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วเขาเลี้ยงไข่มุกอัดกระป๋องขายแล้ว
ใส่กล่องเลยมาเลย
เออ
มันไม่ตายเหรอ
มันไม่ตายมันมีชีวิตอยู่ข้างในนี่นี่น้ำยังแฉะเลยน้ำยังแฉะเลย
ไข่มุกมาเป็นกล่องแบบนี้
อ่า มาดูกัน
ใช่
หนึ่งสอง นี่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 ด้านในเป็นหอยมุกหอยมุก
โอ้โห
ทำไมหอยมันตัวเล็กจังอ่ะไหนดูดิโอ้โห
เจริญละกู
ตัวยังกับหอยแมงภู่
อ่าเขาจับเขาจับหอยยัดกระป๋องมาให้เราลุ้น
พ่อเหมือนหอยแมงภู่เลยเนาะ
เออ
จะได้สีไหนสีไหน
อ่า
แถมยังมีสร้อยมาให้อีก
นี่เป็นการสมนาคุณจากทางร้าน
มันไม่ใช่สร้อยเหรอพ่อ
เดี๋ยวนี้มันไปกันถึงนี้แล้วเหรอ
อ้าวพ่อคิดดูดิขนาดหอยมุกยังอัดกระป๋องมาจิ๋มยังมีจิ๋มกระป๋อง
อยากเจอคนจังไรมีไหมแถวนี้
ภาษาอะไรกับหอยกระป๋อง
ว่าอะไรนะ ถ้ามันเป็นมุกจริงเม็ดละเท่าไหร่
เม็ดเป็นแสนเป็นล้าน
แล้วนี่ของเองเท่าไหร่
สองสอง
สองอะไรสองหมื่น
สองล้อสองล้อ
เอาเตี๋ยวมึงมาใส่สองร้อย
สุ่มมาสุ่ม
เขาไม่ให้มึงหรอกเขาก็ไปเอ็กซเรย์เครื่องเขาไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวนี้
อะโถ พ่อ
เออ
แต่เดี๋ยวเอามาดูกันว่าจะเป็นมุกลูกปัดหรือมุกหอยเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อ แต่พูดถึงสองร้อยยังไงมันก็ลูกปัดไอ้สัส
จริงเหรอพ่อแล้วเขาจะอ้าปากหอยแล้วยัดเข้าไปเหรอ
ใคร เออนะพ่อเนาะ
มันเป็นไปได้เหรอพ่อ
หอยมุกกระป๋องสุ่มเฮ้ย เฮ้ย พ่อหอยมันมีชีวิตอยู่
ยักษ์เลยว่ะ
มันยัดไข่มาหอยมุกมาปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันยัดหอยมุกมาปะพ่อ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 ดูดิ
พ่อ พ่อลองพ่อลองนี่ดิแต่ว่าเปลือกเมื่อกี้มันก็มีการแหว่งๆอะไรนิดหน่อยๆด้วยนะ
พ่อดูดิ
ของจริงไหมพ่อ
หอยตายยัง
หอยมันตายนานแล้ว
เพราะมันจุ่มฟอร์มาลีนปะวะ
มันไอ้นี่ไงเออก็มันไม่เปิดไง
มันทำให้ไม่เน่าอ่ะ
แต่ไอเนี่ย
ตายไหมตายไหม
เพราะว่าพลาสติกพลาสติก
โดนโดนเล่าล่ะ
พ่อเดี๋ยวผม search วิธีเช็ควิธีเช็คหอยมุกฮะ
ทุกอย่างถ้าเป็นธรรมชาติจะเป็นกลิ่นกระดูก
อ่ะฮะ
เป็นกระดูก
ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์จะกลิ่นพลาสติก
ฮะ
มึงเชื่อสิ
กูไม่เชื่อ เขามีวิธีบอกว่าวิธีเช็คไข่มุกแท้หรือปลอมนะ
อ่ะ
นำไข่มุก
อืม
สองเม็ดมาถูกัน
อืมแล้วมันจะเป็นอะไร
อีกเม็ดหนึ่งอยู่นี่
โอ้ยสัตว์เอ้ยมึงนี่มันโลซกมึงไม่ต้องมึงเชื่อพ่ออย่างเดียว
เพราะเขาบอกว่าไข่มุกแท้มันจะมีน้ำหนักแต่มีน้ำหนักนะ
คือ
ไม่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 เหมือนกับ
อ่ะพ่อโชว์ขอโชว์อีกทีนี้ให้ทุกคนได้เห็น เพราะว่ามันแปลกๆว่ะหนูว่ามันแปลกๆว่ะพ่อพ่นสีป่ะชุบสีไหมพ่อลองดูดิ พ่อ
มัน
มันมีตรงเหมือนจุด
มันเป็นไอ้นี่ป่ะมันเป็นมันมันมันเป็นการหลอมป่ะ
เออมันเหมือนอะไรสักอย่างแต่มันก็มีน้ำหนักอยู่นะ
ดีใจได้มุกมาหนึ่งเม็ดเก็บมาจากหอย
เอาวิธีนี้ก่อนเลย
กา
เอาฟันขบ แล้วมันจะหยาบหยาบ
อ่ะเช็คไข่มุกกันค่ะเขาบอกว่า
หุย พ่อของแท้
หยาบปะ
มันจะหยาบหยาบมันจะไม่ลื่นเหมือน
จริงเหรอ เหมือนเหมือนลูกปัด
เหมือนลูกปัดเออพ่อฟันถูอย่างงี้เนี่ย
อ่ะพ่อลองดิ
มันจะกึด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 
เขาบอกให้เอามันหยาบหยาบเหมือนทรายไหม
อ่ามันฝืดฝืดนะ
เออ
ฮะ แล้วมีวิธีนี้เขาบอกให้เผาพ่อของแท้มันเผามีแค่เขม่าเอาเลยพ่อแค่สองร้อยผมยอม
อ่ะ
ไปเอาไฟแช็ก
ก็บอกแล้วก็บอกแล้วมันลนได้ชัวร์กว่าแล้วกลิ่นแล้วกลิ่นมันจะออก
ถือไว้ถือไว้ ถือไว้
ดีใจได้มุกมาหนึ่งเม็ดเก็บมาจากหอย
น้ำมืดเลยไม่อยู่
กา
ถ้าของปลอม พังเลยนะถ้าของปลอมคือพังเลยนะ
อ่ะ
พังเด้
ถ้าของปลอมจะไหม้เลยเพราะมันเป็นพลาสติก
ใช่ ใช่
ไม่เป็นไร
แล้วกลิ่นก็จะออก
ถ้าเม็ดนี้ไหมใช่ไหมกูมีอีกสองใบ
อ่า
ทำไมไข่ควรเรียกกระโปก อันนี้ถ้ามึงเผาแล้วเป็นเรื่องเลยแหละ
อันนี้ไข่มุกเก่าด้วย
อ่าเราจะเผานะครับทุกคน
จับเลย
มาดูดู
มามา
มาทดสอบ
อ๋อถ้าเป็นเป็นข้าวเหมาดำแต่พอมันเช็ดมันก็จะมาเหมือนเดิม
ดีใจได้มุกมาหนึ่งเม็ดเก็บมาจากหอยกา
โอ้ยละลายแล้ว
น่าจะละลายไหมพ่อ
อ่ะให้มันดำเผาให้ดำเผาให้ดำ
ยิ้ม
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆ
ไม่เพราะว่าอันเนี้ย มันก็อาจจะแท้แต่มันอาจจะไม่ได้กลมไง
อืม
ถ้ามันกลมมัน
ใช่
คือว่าเหมือนว่า
ถึงจะมีมูลค่ามีราคาไงถูกปะ
อ๋อ
เขาคัดเกรดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
เออแต่มันเป็นทรงแบบ
เศษ
อย่างน้อยก็เอามาขายได้ในราคาถูกๆให้เราได้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือหลอกหลอกเขากันคือดีกว่าทิ้ง
ถ้า เอ
เออแต่
มีกลิ่นพลาสติกไหม
อแต่ถ้าเอามาเพิ่มมูลค่าไงเขาอาจจะฉลาดทางนี้ก็ได้ถูกป่ะถ้าเป็นมุกแท้กลมๆสวยๆเขาก็ไปเอา
ยังไงก็ของแท้
แพง
เข้าจิวเวลรี่เจาะแล้วก็เอาไปทำเครื่องประดับไงถูกป่ะ
เขาก็คัด
ไม่แล้วแล้วพันหอยมันจะไม่ใช่พันนี้ด้วยมั้งมันอยู่ที่พันหอยด้วยมั้ง
เออถ้าอย่างเงี้ยเราก็มาใส่นี่ไงอย่างน้อยเราก็ได้ได้ชื่อว่าเป็นไข่มุกแท้ให้กับสาวๆอะไรแบบนี้ไง
เก๋ๆ
แต่ตอนนี้
ใช่ไหมพ่อ
พ่อเหมือนพลาสติกละลายเลย
สรุปแล้วคือเผามันเป็นไงเผาไหมไม่ละลาย
แท้ไหมพ่อสรุปพ่อคิดว่าแต่ผมว่าแท้แล้วนะตอนนี้
มันเหมือนมัน มันเหมือนพลาส
แต่ขั้นตอนเราทดสอบอะพ่อว่าผ่านแล้วล่ะ
อ่า
ดูความเงาความงามของเขาที่ยังอยู่เหมือนเดิมไหม
แต่ แต่แต่เนี่ยพ่อพ่อติตรงเนี้ย
ฮะ
เนี่ยติอย่างเนี้ยเหมือน
ไม่สวยใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ข้างล่างมันเหมือนมันเป็น
เนี่ยมันเหมือนกับ
เป็นการวางอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนเออมันเหมือนกับ
ปั้นออกมาเหรอ เหมือนปั้นมาแล้ววางแบน
เออใช่ตรงก้นมันอ่ะ
ยังไม่ทันแห้ง
ก็หมายความว่าเนี่ยคือของแท้แต่ ของแท้ที่เขาคัดออก
คัดเกรดแต่ทีเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าเขาเอาหอยที่ตายแล้วแล้วก็มายัดเพราะปกติมันต้องแบบเจาะที่ที่เขาเคยดูในคลิปว่าอยู่ในเนื้อแล้วต้องแหวกต้องใช้นิ้วกดนิดนึง
อยู่ในเนื้อ คล้ายๆกะปิออกมา
เออแต่เนี้ยคือเหมือนเขาจับวางเอาไว้อะจับยัดเข้าไปอะมีความรู้สึกอะนะ
อืม
อ๋อความรู้สึกว่า
เออเพราะว่าตรงเปลือกหอยไงมันก็มีการกระเทาะการกระเทาะจากข้างนอกแล้วด้วย
อืม อืม
ที่ตัวจะเอานิ้วแงะเห็นปะอืมมันก็เลยมีความรู้สึกว่า
อ๋อมันก็เลยมีโอกาส
ใช่อ่ะนี่เดี๋ยวพี่โบจะลองเทสดูเขาบอกว่ามันจะสากใช่ปะ
อ่ะเออเผื่อไม่เชื่อเผื่อไม่เชื่อ มันจะขดเข็ดขดเข็ด
แต่นี่มันตายแล้ว
อืม
อ่ะ
เหมือนเราขบทราย
แล้วลองซะแล้วลองลูกแก้ว
นี่นะคะลูกแก้วนะ
อืม
<laughs> ไม่มี
ขี้เกียจพา
อืม
แล้วนะ
ไปหาหมอลื่นแวดเลย
ลื่น ลูกแก้วลื่นแต่เนี้ยมันเหมือนเราเคี้ยวทราย
เขาว่าแท้นะ
เขาว่าแท้แล้วหนักด้วยเออวะพ่อ
มีน้ำหนักด้วย
แท้
ของจริงปะ พ่อหนูว่าแท้แท้คัดเกรด
แท้
เป็นไงพ่อ
สองร้อยแค่สร้อยก็คุ้มแล้ว
พ่อยอมหรือยังพ่อ
เนี่ย
กูยอมแล้วกูยอมมึงแล้วหมอ
อึ้งกันเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนี่พี่อ๋อใส่นู่นไปแล้วเหรอว่าจะเอาลองเอามุกมาวางในนี้ซะหน่อย
เออใช่ อือฮึ
นี่ครับเปิดมางี้นี่
เป็นไงเป็นไง
ดูดูเป็นไง
เก๋อะ
เป็นไง
สำหรับคนที่เพิ่งจีบกันใหม่ๆปีแรกในการให้ของขวัญวันวาเลนไทน์
เก๋ ใช่ อ่าอ่า
มันดูมี
ยอมรับว่าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มันไปไกลแล้วป่ะเนาะ
มันมาไกลแล้ว
มันไกล
แต่ว่าเราแค่ไม่รู้ว่าเขาเอาไข่มุกยัดเข้าไปในหอยหรือว่ามันเกิดโดยธรรมชาติของมันเองแล้วจับมายัดกระป๋อง
หรือ นี่
เพราะว่าเพราะว่ายัด
ตอนนี้คอมเมนต์ตีกันแล้ว
นี่ครับการเลื่อน TikTok การเลื่อนแอปพลิเคชันเล่นก็มีประโยชน์มีความรู้ใส่สมองให้เราอยู่เหมือนกันนะว่าแบบมีมีถึงกับไข่มุกยัดกระป๋องขายโอ้ยไม่อยากจะเชื่อ
มึงเอากระเทยเท่าไปไกลเม้นคิ้วอ่ะ
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าฉันเป็นกระเทยเท่าหาเอาผัวฝรั่ง
นี่เราจะมอบไข่มุกให้เธอนะ
เฮ้ยสวยนะเห็นปะ
ใช่
เฮ้ยตัวสวยนะ
ไอ้ไอ้ตาขอสร้อยอ่ะมันเข้าไม่ได้เราจิกหนังเธอไว้ก่อนได้ไหม
ไอเด็กเหี้ย
เออเฮ้ยพ่อหันมา
อ่า เฮ้ย
เฮ้ย
เลย
เฮ้ยทำไมมันดูดีขึ้นมาวะ
สวยนะตัว เฮ้ยพ่อมันดูดีนะ
เออ
เลยอ่ะเออ
เฮ้ยกินกะได้ทอง
ไอ้จัด
นี่พ่อใส่ไข่มุก
มึงกล้า มึงกล้าพูดกันนี่กับกู
เออดูดิดูดิไอ้สวยนะตัว
เออถ้าเป็นผู้หญิงสวยๆน่าจะดูน่ารักกว่านี้
เอ อ
ทาปากทาปาก
อันนี้อันนี้
อ่ะใส่ชุดคนต่อต่อใส่ชุดเจ้าหญิงให้พ่อหน่อย
ฉันไม่อยากเชื่อเลย ฉันทำอย่างนี้
เท่ป่ะ
สุดยอดนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าไม่เคยเจอเหมือนกันกับปรากฏการณ์ใหม่ในหอยไข่มุกยัดกระป๋องส่งถึงหน้าบ้านคุณ
ราคา
งงไปเลยว่าแล้วยังมีแถมยังมีสุ่มให้เราลุ้นอีกนะว่า
สีอะไร
มีสีอะไรสีอะไรสีอะไร
สุ่มสุ่ม
บอกว่า
มีใบเซอร์มีใบเซอร์
โอ้ยุคนี้มันเกินคาดหมายจริงๆแล้วต้อง
ไม่แต่พูดถึงว่าให้คุณเตรียมรับไว้ยุคเขาเปลี่ยนหมดแล้วครับ
ใช่และสมองคนที่มันคิดได้มันโคตร
ใช่ไหม
การตลาดการตลาด
เจ๋งเลย ถ้าสมมติว่าอันเนี้ยไม่มีมูลค่าสมมติโยนทิ้ง
เออ
แล้วเขาคิดได้ว่าเอ้ยยัดกระป๋องขายสิมึงเอาไปให้คนมันสุ่มกันอุ้ยแม่งคูหัวแม่งดีจริงนี่แหละครับก็คือยุคโซเชียลในยุคนี้เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่
ว่ะ เฮ้ย
อี พี หน้านะครับว่าพี่ยิ้มจะไปหาอะไรประหลาดๆแบบนี้ที่ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้หรือบางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้มาให้ทุกคนได้ดูอีกกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยอ่ะสวยอ่ะ เฮ้ยถ้าใครเจอเม็ดใหญ่วันนี้คอมเมนต์มาหน่อย
สุด